โอ้ย โอ้ยน่ารักมากเลย บายบาย ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้ทีเคพาทุกคนมาที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ ที่เขตย่านรามอินทรา วันนี้ก็เดินทางมาเช่นเดิมค่ะ โดยรถเมล์สาย หกสิบ นั่งจากประตูน้ำก็ไกลพอสมควรนะทุกคนนอนหลับไปหลายตื่น แต่ว่าก็คือเป็นการผจญภัยอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวทีเคพาเข้าไปดูข้างในนะคะว่า ข้างในนี้ มีสิ่งอะไรบ้างน่าสนใจแบบไหนบ้าง เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะ ไปไป ทีเคพาเข้าไปดูร้านนี้ก่อนนะ น่าสนใจมาก ร้านโมชิโมชิ อืม เราชอบกระบอกใส่น้ำอันนี้ทุกคนไม่แพงด้วยนะคะ สีที่เราชอบทั้งนั้นเลยอะ
A Japanese style product store with good quality products which start from twenty baht.
เราลงไปดูชั้นล่างกันก่อนดีไหมเอ่ย เอ้ย ว่าชั้นล่างมีอะไรบ้าง ที่นี่ถือว่าใหญ่แล้วสวยมากเหมือนกันทุกคนคุ้มค่ากับการมานะ โอ้ย นั่งรถ หลับหลายตื่น เดี๋ยวทีเคพาเพื่อนๆลงไปดูข้างล่างนะ อ๋อ ข้างล่างเป็นโซน เป็นโซนแบงค์นะคะ เป็นแบงค์ เป็นธนาคาร เป็นเครื่องเล่น มีหลากหลายแบงค์ หลากหลายธนาคาร อ๋อ ชั้นนี้เป็น food market ค่ะ มี shop เกี่ยวกับอาหาร มีหลายร้าน
I can feel your heart racing, 'cause everybody knows, yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. But that's just how it goes. That's just how it goes. Oh, I, I find it so hard being addicted to your love. I find it so hard being addicted to your touch. I find it so hard knowing that you are just my drug. And I find it so hard knowing you treated me like a mark. We ain't gotta talk about it, I already know. 'Cause every time we talk about it, you stare at the floor. Give me the stars like I don't already know you.
นี่จะเป็นช็อปแบบขายของเป็นล็อกเป็นล็อกแต่แต่ละร้าน ไปดูก่อนสิว่าด้านในเป็นอะไร มาทางนี้ดีกว่า อืม มาล็อกด้านในเป็นสินค้าเสื้อผ้าค่ะ ก็จะเป็นแบบลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อผ้าแนวผู้ใหญ่ สวยๆนะ มีกางเกงใส่ทำงานด้วยนะทุกคน หกร้อยเก้าสิบห้าบาท อันนี้ลดจาก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะ อันนี้เป็นเสื้อ น่าจะเป็นแบบผู้ชายหญิงใส่ได้นะทุกคน โอ้ สวย เจ็ดร้อยเก้าสิบ ด้านนั้น สี่ร้อยเก้าสิบ เสื้อโปโล ร้านนี้ขายกระเป๋านะ กระเป๋าเป้ กระเป๋าเป้แบบใส่ทำงานก็มีสีพื้น แล้วก็มีสีสันก็มี คงไม่มีวาสนาเลย แต่สวยสวยทุกคน เมอร์เซเดส โดยรวมของชั้นล่างนะทุกคนเดี๋ยวทีเคพาขึ้นไปข้างบน ไปชั้นบนกัน ที่นี่น่าจะมีสี่ชั้นนะทุกคน โอ้ มีบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ข้างบนด้วยนะ เอ้ย <laughs> เจอรถอีกแล้ว อยากได้จัง อืม อ๋อโอ้ อืม เป็นรถไฟฟ้าคันนี้สวย เจ็ดแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้เป็นรถไฟฟ้า อู้สีครีม สีทีเคชอบ น่ารัก ตัวนี้ก็จะเป็นซูเปอร์เซ็นเตอร์ค่ะ เพื่อนๆทุกคน อู้ใหญ่มากนะ แต่ทีเคไม่เข้าไปเพราะว่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องการในบิ๊กซี อันนี้โดยรวมด้านของชั้นบน ก็ยังมีอีกนะ แต่วันนี้เราจะแบบ เป็นช็อปร้านรองเท้านะ ทุกคนแบบสปอร์ต โอ้ใหญ่ ร้านนี้ใหญ่ โอ้ย โอ้ยน่ารักมากเลย อืมมี Royal Canin อุ้ยราคาถูกมาก อุ้ยถูกกว่าเราซื้ออีก สองกิโล โอ้ย ที่นี่มีแบบเป็นบูธขายอาหารสัตว์ด้วยนะทุกคนมีหลายยี่ห้อเลยมีหลายแบรนด์ อันนี้มีโอนะชอบมีโอ แล้วก็ จะมี Smart House มันเป็นของสุนัข โอ้ยที่นี่ดีมากอะทีเคชอบมากทำไมไม่อยู่แถวบ้านเราเนาะ อันนี้อะไรเอ่ย ห้ามจับห้ามพิง อ๋อ ห้ามถ่ายรูปนะ ชั้นนี้น่าจะเป็นแบบโซน pet shop นะทุกคน จะเป็นขายเกี่ยวกับเสื้อผ้าสัตว์ แล้วก็อุปกรณ์สัตว์เลี้ยง โอ้ ชุดสวย โอ้ มีชุดไทยด้วย อืม อ๋อ
เออโอเคโอเคครับและอีกอันหนึ่งก็คือเอา นี่เราดูไปยัง ไปลูกไป หลับแล้ว
เป็นเหมือนงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงนะคะทุกคน เป็นน้องหมา อืม น่ารักมาก อันนี้เป็นชิวาว่า อืม ต้องเห็นแม่หน่อยสิ โอ้ยสัตว์เลี้ยงน่ารักมากอะทุกคน ค่ะทุกคนออกจากสัตว์เลี้ยงมาแล้วค่ะทุกคน โซนฝั่งนี้จะเป็นขาย ขายเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะ เดี๋ยวทีเคพาทุกคนขึ้นไปชั้นข้างบนกัน ข้างบนก็จะเป็นลานโล่งๆ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นช็อปนะ ทั่วไป อืม เป็นร้านขายของ เป็นฟู้ดไอแลนด์ อืม ทางเข้าห้องน้ำก็สวยมากแล้วค่ะ ตรงนู้นไม่รู้เป็นอะไรใหญ่มากเลยทุกคน ด้านหน้าไม่ขายอะไรนะ แต่ก่อนเราจะกลับถึงบ้านเราไม่สะดวกหิ้ว เดี๋ยวเราดูกันซื้ออะไรได้บ้าง อืม อ๋อป้าขายแกง ขนมหวาน บ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่ ทีเคข้ามถนนมาอีกฟากนะคะ เพื่อหาป้ายรถเมล์ ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนกับมันเป็นห้างใหญ่แล้วก็แบบ คนเยอะอะ ไม่ค่อยน่ากลัวค่ะ มีลุงขายผักด้วย ชอบคลิปนี้ทีเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทีเคด้วยนะคะ เอาไว้พบกันโอกาสหน้า ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
I can feel your heart racing, 'cause everybody knows, yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. But that's just how it goes. That's just how it goes.